ความสุขนิยามความสุขคืออะไร ความสุขคือความโง่ ความสุขคือความโง่เพราะงั้นผู้ใดยังหลงสุขอยู่ก็ยังอวิชชายังโง่อยู่ สุข มันมีคู่หูคือทุกข์ แยกกันไม่ออกเหมือนกระดาษแผ่นเดียวนี่มีสองหน้าเท่านั้นหน้านี้สุขหน้านี้ทุกข์ หลอกเราหลอกไปหลอกมา เดี๋ยวเอาหน้าสุขมาให้เราดูเดี๋ยวหน้าจริงมันก็ออกมาเป็นทุกข์เฮ้ยเอากลับอีก พอทุกข์เกิดกลับไปให้เป็นสุขอีกหลอกไปหลอกมาสลับกันอยู่เงี้ย เพราะฉะนั้นคนที่อวิชชาคนที่ไม่รู้นี่ก็จะหลงสุขหลงทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องสุขเรื่องทุกข์ สรุปเลย เลิกสุขเลิกทุกข์หมดเลย ไม่มีสุขไม่มีทุกข์เรียกว่าอทุกขมสุข ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ กลางกลาง ทีนี้คำว่าจิตกลางกลางไม่สุขไม่ทุกข์นี่ไม่ใช่เรื่องเป็นอจินไตยไม่ใช่เรื่องเดา ไม่ใช่เรื่องพูดเล่นเล่นง่ายๆว่าจิตว่างว่างจากสุขว่างจากทุกข์ จิตของผู้บรรลุ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์คือจิตอุเบกขา อุเบกขาแตกต่างจากคำว่าไม่สุขไม่ทุกข์ เขาเอามาเรียกแทนกันได้ว่า จิตอุเบกขาคือจิตไม่สุขไม่ทุกข์อาตมา จะอธิบายให้ฟัง ลึกซึ้งกว่านั้น อุเบกขาไม่ใช่จิตไม่สุขไม่ทุกข์ จิตอุเบกขาอุเบกขาแปลว่าจิตบริสุทธิ์ อุเบกขาแปลว่าความบริสุทธิ์ จากกิเลส ความบริสุทธิ์จากกิเลส ปริสุทธา ปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา นี่เป็นองค์ธรรมห้าของอุเบกขา ที่เคยนำมาขยายความไป หลายครั้งหลายคราวเต็มที่แล้ว จิตบริสุทธิ์จากกิเลสก็ต้องเรียนรู้กิเลส กิเลสนั่นแหละมันพาสุขพาทุกข์ มันไม่รู้สุขมันไม่รู้ทุกข์ สุขทุกข์เป็น ผีหลอก สุขทุกข์เป็นผี ผีทั้งสุขผีทั้งทุกข์ก็แหละ แต่ผีทุกข์คุณ คุณกลัวมันคุณไม่อยากได้มัน แต่ผีสุข คุณไม่กลัวมัน
ไล่หาเลย
วิ่งหาด้วย มันก็หลอกกับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวงมงายด้วยงมงายในสุข หลงสุขอยู่เพราะงั้นผู้ที่ยังหลงสุขยังเสพสุขยังมีสุขอยู่คือผู้ยังโง่ เพราะฉะนั้นสุขนิยม หรือผู้ยัง เอาแต่สุข โดยเฉพาะ ไปหลงว่า เจ้าของความสุขคือพระเจ้า ผู้อยากได้ความสุขก็อ้อนวอนพระเจ้าจะประทานให้ นั่นคือผู้ไม่รู้ ดังที่พูดแต่ต้นแล้วผู้ไม่รู้ความสุขความทุกข์คือผู้โง่อยู่ นี่เป็นภาษาวิชาการ ไม่ใช่ไปด่าพระเจ้าหรือไปด่าคนนั้นคนนี้อะไรหรอก ผู้ที่ยังไม่รู้ยังไม่รู้นี่คือคือคือยังโง่ยังอวิชชา ไม่รู้ว่าสุขว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดจากจิต รายละเอียดของจิต ที่ท่านแยกว่าเป็นเวทนา เวทนาคือความรู้สึก ถ้าความรู้สึกนี้มันยังมีกิเลสเข้ามาร่วม แล้วคุณก็ไปเล่นกับกิเลส กิเลสก็มาผสมปรุงแต่งกับจิตคุณ มันปรุงแต่งแล้วมันก็ไม่เที่ยงหรอกปรุงแต่งได้ดังใจมันก็ เรียกมันว่าสุขไม่ได้ดังใจก็เรียกว่าทุกข์ ดีไม่ดีไม่ชอบใจเลย ผลักกันเลยฆ่ากันเลย มันก็มีอยู่แค่นั้น อารมณ์ที่แปรปรวน อารมณ์ที่ เอาอะไรที่ กิระดังได้ยินมา เรียกเต็มๆว่ากิเลส กิละหรือกิระนี่กิระดังได้ยินมาคนทั้งหลายก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้น่าได้น่ามีน่าเป็นนะถ้าได้แล้วสุขถ้าไม่ได้แล้วทุกข์ ก็ไปหลงเชื่อตามที่เขาว่ามากิระดังได้ยินมา กิระกับเอสะนี่คือกิเลส เอสะดังนี้ กิระดังที่เขาว่ามาใครๆเขาก็ว่ามาอย่างนั้นน่ะ เล่าลือกันมาสืบต่อกันมาไม่รู้กี่ชาติกี่ ล้านปีล้านชาติกันแล้ว
เป็นเป็นกิระที่หมายถึง เกียรติคุณด้วยครับกิรติประมาณนี้ครับที่เขายกย่องว่ามีเกียรติมีคุณ
นั่นแหละ
ครับ
มันไปยกขั้นยกฐานะกันเฉยๆมันเป็นสิ่งที่ไปยึดถือ นะ มันเป็นสิ่งที่ไปยึดถือ นั่นก็ขยายไปเรื่อยๆก็บรรยายให้มันดูเข้าทีไปเรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งหลงไปเรื่อย จากกิละแล้วก็เป็นกิรติแล้วก็เป็นเกียรติแล้วก็เป็นยศแล้วก็เป็นโลกิยะบานบโลโทไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ยิ่งหนายิ่งซับซ้อนไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งโง่หนักเข้าไปเรื่อย
แสดงว่าสุขที่พระท่านอธิบายนี่มันคือเรื่องของโลกที่ปรุงแต่งใช่ไหมครับ
ใช่ สุขพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า คนยังโง่อยู่ก็ยัง หลงสุขหลงทุกข์ เป็นภาวะสองของอารมณ์ ก็มาเรียนรู้อารมณ์สอง นะ ทวเยนะเวทนายะ อารมณ์สอง ปะโทอารมณ์จริงกับอารมณ์เก อารมณ์เกก็เป็นสุขเป็นทุกข์อารมณ์จริงก็คือความรู้สึกหรือรู้จักตาเห็นรูป รูปอันนี้เป็นอย่างนี้เออรูปนี้เบียวเป็นหัวหัวเว้ยไอ้นี่เป็นลูกกลมกลมกลมไม่กลมดิกหรอกกลมเบียวหน่อย ไอ้นู่นลูกยาวๆ ไอ้นู่นลูกแดงๆอันนี้ลูกเขียวๆ ก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงก็เป็นหนึ่ง ถ้าเป็นสองขึ้นมาก็เออสวย ไม่สวย น่าได้ไม่น่าได้ น่ากินไม่น่ากินน่าอยากไม่น่าอยากอะไรก็ ก็เป็นกิเลสผสมปเสปนไปเรื่อย ผู้ที่รู้ความจริงในสอง รู้ว่าจริงๆความรู้ความจริงตามความเป็นจริงคือมันเป็นหนึ่งอยู่นั่น ไม่ต้องมีไอ้สอง มาปรุงแต่งมา ปรุงโฉมอะไรขึ้นมา ก็จบ รู้ความจริงตามความเป็นจริงแล้วก็จบ คนนี้ดำคนนี้ขาวคนที่หน้าเหลี่ยมคนนี้หน้าแหลมคนนี้หน้ากลม คนนี้หน้านี่เขายกย่องว่าสวยคนนี้หน้านี่หน้าไม่สวย ก็เข้าใจความจริงเท่านั้น
ครับ
เจริญธรรม